มีจังหวะเปิด ยังเข้าซ้ายแล้วกดซ้ายเรียบร้อยดิครับ
โอ้โหหายเลยครับ
โก้โก้โก
โอ้โหครับนี่ครับ
้
ขึ้นนำก่อนครับขอนแก่นพัฒน์ครับ หมายเลขเจ็ดครับ
ธีรพลแสนบุญครับเปิดเข้ามาแล้วนี่แหละครับ
เป็น
ซัดด้วยซ้าย
เทพศิรินทร์ร่มเกล้า
อยู่นิ่งไม่ได้แล้วนะครับต้องเอาหน่อยครับเอ้ยอย่านะโอ้
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โห สิทธิโชคประเสริฐทรัพย์ครับท่านผู้ชมส่งประกวดครับนี่ครับกว่าครึ่งสนามนะครับโอ้โห
โอ้โห เฮ้ย โอ้โห คริสเตียนบล็อกครับ ออกมาให้กับทางด้านของธีรพล ยังจับได้อยู่ฮะ ยังไงครับเลี้ยงจีแล้วซ้ายปั่นลูกนี้อ้าวแล้วไปยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับเรียบร้อยเลยครับ
เอ้า อ้าว
โครเอเชียขึ้นนำอีกรอบนึงครับ
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่โครเอเชีย
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวดูครับคือจังหวะการเข้ายิงของสุเมธาเนี่ยแต่ว่ามันมันกลายเป็นดีครับ
เป็นดีครับ
และเป็นคนเดิมเลยครับ พนุวัฒน์คนทำสองประตู เจตวิทย์ เรียบร้อยเลยครับโอ้โหสามหนึ่งครับ เจตวิทย์ อุทกสิริครับดูครับ รับบอลมาจากพนุวัฒน์ครับ แล้วเข้าซ้ายครับยิงจังหวะนี้ครับ สาดยาวขึ้นมาธนดล
เร็วเลยครับ
แม่นซะด้วยครับแต่ว่าเพื่อนเก็บบอลไม่ได้ อ้าวแล้วไปคืนแบบนี้ได้ไงแล้วโอ้โห
โอ้โห
อู้ลูกนี้ผิดพลาดเลยครับ
อือหือ
อ่าครับสวัสดีครับขอบคุณมากนี่ครับ ยิงเลยครับสี่หนึ่งไปเลยนี่ครับ
<laughs> ไป
หมายเลขเจ็ดไม่พลาดครับ
ไปคืนลูกนี้ไม่ได้เลยครับโอ้โห
กองหลังจะเคลียร์แบบนี้ไม่ได้นะครับต้องเคลียร์ออกข้างนะครับ
ไม่ผ่านนะครับ ขอนแก่นนี่ต้องบอกว่าโอ้โหมาดู
โอ้มาเป็นแถวเลยครับโอ้โหนี่ฮะ
แล้วมาอีกแล้วครับเน่งๆครับ เหลือไหมครับโอ้โหแฮตทริกหรือเปล่าครับ
แล้ว ไม่เหลือครับ
อ๋อไม่แฮตทริกครับไม่แฮตทริกครับ
แฮตทริกสิครับพานุวัฒน์ล่าเริงหมายเลขสิบสามครับ
อ้าว
นี่ครับ
ผ่านอ่าอย่างนี้ก็แฮตทริกสิครับโอ้โห
โอ้โห
ปิดท้ายได้สวยงามเลยครับมีแฮตทริกปิดท้ายด้วย
ใช่ครับ
แม่พยายาม เอายังได้อยู่ครับกลับมาได้อีกครับแม่ โอ้โหมาอีกแล้วครับ อืม
โอ้โหใจกว้างเลยครับลูกนี้
โอ้โห
อ๋อแต่ว่า ให้เครดิตเพื่อนนะครับไม่ยอม tap in เข้าไปเรียบร้อยครับเป็นลูกที่หกครับหกต่อหนึ่งครับ โอ้ดูจังหวะนี้ครับลุยขึ้นไปแล้วทำชิ่งหนึ่งสองเล่นง่ายครับบอลเนี่ยถ้าทำชิ่งเนี่ยคือเล่นง่ายเลยครับ
นะครับเล่นง่ายๆครับแล้ว เนี่ยครับ
อืม
แล้วให้เครดิตเพื่อนด้วยนะสปิริตเลย
ใช่ครับ